ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากก็ฟาร์มมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหนองขามนะครับตลาดนัดบ้านหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับผมแหม มื้อนี้ก็มีงัวงามมา งัวงามมานะครับมื้อนี้ก็มีงัวมามาทั้งตัวผู้ตัวแม่อยู่นะครับเท่าที่เห็นมาก็มีอยู่ประมาณ ในสายตาผมก็อยู่ประมาณห้าหกตัวเลยครับ ตัวผู้ตัวนี้ก็เด็ดสุดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ไปเบิ่งเม็ดสีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อายุแค่สิบห้าเดือนนะครับอายุแค่สิบห้าเดือนอายุสิบห้าเดือนนะครับอายุสิบห้าเดือนเม็ดสีแดงเข้มมากครับผมโอ้โห แหมสุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องครับ อืมเจ้าของเพิ่นเปิดราคาไว้ที่แสนห้าว่าซั่นครับเพิ่นเปิดราคาไว้ที่แสนห้านะครับ อายุแค่สิบห้าเดือน นะครับมื้อนี้ครับบรรยากาศตลาดนัดบ้านหนองขามนะครับฝนตกฝนบ่ได้ตกนะครับฝนมันรินปรอยๆนะครับ คนก็เลยบ่ได้มาหลายนะครับ ตกมาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับเนี่ยพี่น้องเบิ่ง งามครับ เม็ดสีแดงเข้มครับพี่น้อง กระดอกกระเดีย มื้อนี้ผมกลับมา หาตัวแม่นะครับมื้อนี้หาตัวแม่นะครับถ้าตัวแม่แดงๆอีซีนี่จัดไปแล้วครับแต่มันเป็นตัวผู้นะครับพี่น้อง นะครับ นี่อันนี้ก็ตัวนี้ตัวแม่นี่นะครับตัวแม่นี่ ราคาเพิ่นก็ฮ้องไว้หกหมื่นกว่านะครับหกหมื่นกว่านะครับ เพิ่นฮ้องไว้หกหมื่นกว่านะครับตัวนี้หกหมื่นห้านะครับหกหมื่นห้า ส่วนตัวนี้เพิ่นฮ้องไว้ ไว้เท่าใดวะ ตอนตอนนั้นผมเห็นเพิ่นฮ้องไว้อยู่เจ็ดหมื่นกว่านะครับเจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับตัวนี้ เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับเพิ่นฮ้องไว้ตัวนี้เจ็ดหมื่นเจ็ด งามนะครับ เพิ่นบ่สะดวกให้เบอร์โทรนะครับผม เพิ่นเป็นพ่อค้านะครับเพิ่นเน้นขายอยู่ตลาดนัดนะครับเพิ่นบ่สะดวกให้เบอร์โทรเนาะ นี่ครับเป็นบรรยากาศตลาดนัดนะครับคร่าวๆ คร่าวๆเดี๋ยวพาย่างออกมึงอันนี้ เจ็ดหมื่นกว่าครับอันนี้เจ็ดหมื่นกว่าอันนี้ หกหมื่นกว่าครับหกหมื่นกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดกับหกหมื่นห้าครับ เม็ดสีต่างกันนะครับเม็ดสีต่างกัน นะครับบรรยากาศก็จะบ่เละนะครับก็มีพื้นปูนมานะครับมีพื้นปูนมาแล้วก็งัวก็ลงรถนะครับส่วนมากงัวก็ลงรถกับเบิดทุกตัวนะครับ ส่วนมากงัวลงรถกับเบิดทุกตัว มีตัวใดที่มันบ่คุ้นเขาก็บ่เอาลงนะครับ นี่ครับตัวนี้งามได้ที่สุดแล้วครับณตอนนี้นะ สีแดงมากครับสีแดงมาก เม็ดสีนะครับ ตอนนั้นผมเคยขอเบอร์โทรเพิ่นแล้วนะเพิ่นบอกว่า บ่บ่ได้ให้นะครับผมก็เลยบ่บ่ไปขอแล้วครับ <laughs> ผู้ใดมักก็จั่งไปเบิ่ง <laughs> ราคาแสนห้าว่าซั่นครับราคาแสนห้า เดี๋ยวผมพาเบิ่งงัว ตัวแม่ ส่วนมากงัวเขาลงรถแล้วเขาบ่ค่อยยืนอยู่กับงัวแหมครับเจ้าของแหม ผมก็เลยบ่ค่อยอยากย่างไทยตัวนี้จักสิไปถามไผ หาเจ้าของงัวก็บ่พ้อ ตัวนั้น เดี๋ยวไปเบิ่งพาไปเบิ่งตัวนี้ อันนี้จักบาทวะ หูยาวเนี่ยผมบ่เห็นเจ้าของผมก็เลยบ่ค่อยอยากย่างไทยไปได้พี่น้องมาตลาดนัดนะ อันนี้ก็เนื้อหนังหนาดีครับเป็นหูยาวที่บ่จ่อยเนาะ อ้วนปานว่ามันเลย เออ แต่ตัวนี้เพิ่น เพิ่นว่าสี่หมื่นกว่าครับตัวนี้สี่หมื่นกว่า สี่หมื่นกว่าครับเนี่ยสี่หมื่นกว่า แม่ลูกนี่เท่าไหร่วะ แม่ลูกนี่เท่าไหร่บ่รู้ครับแต่ลูกหน้านะ เจ้าของบ่อยู่ เนี่ยครับ ที่ผมบ่ค่อยได้ย่างไทยก็คือว่ามันบ่ค่อย เห็นเห็นเจ้าของไหมก็เลยบ่รู้จะไปถามไผ เอ้าเบิ่งเบิ่งลูกงัวตัวนี้ครับนี่เป็นงัวขาวที่งามมากครับ งัวขาวที่งามขออภัยเด้อพี่น้องผม กำลังซื้อไม้กันสั่นอยู่ครับพี่น้องผมเวลามันยางมันก็จะสั่นหน่อยนึงเด้อ เนี่ยครับแม่ลูกนะครับแม่ลูก อันนี้แม่เขาครับอันนี้แม่เขา แม่น้ำนมดี แต่ให้ลูกสวยครับ เสียดายลูกปลายหางหายนิดนึงนะครับถ้าปลายหางมาหายนี่สุดยอดนะครับ เพิ่นห้องไว้แปดหมื่นกว่าเกือบเก้าหมื่นประมาณนี้ละมั้งครับถ้าผมจำบ่ผิดนะ เจ้าของเพิ่นย่างไปไสบ่รู้ครับ แปดหมื่นกว่า ตัวร้ายนี่ก็เพิ่นห้องไว้เท่าใดวะ สี่สิบกว่าบ่น่าจะสี่สิบกว่านะถ้าผมจำบ่ผิดนะครับสี่หมื่นกว่านะ ส่วนตัวแดงนี่เพิ่นห้องไว้เท่าใดวะ เพิ่นห้องไว้ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบกว่าคือกันกับตัวแดงนี่ครับ ตัวแดงห้าสิบกว่า ตัวนี้เท่าใดวะ ตัวนี้ยี่สิบแปดนะครับตัวนี้ ถ้าจำบ่ผิดเพิ่นว่าเพิ่นห้องไว้ยี่สิบแปดนะ ส่วนมากบ่ค่อยเห็นเจ้าของแล้วครับ จักเจ้าของไปไส เดี๋ยวครับเป็นบรรยากาศนัด บ้านหนองขามนะครับบ้านหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ เนี่ยครับบรรยากาศเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง JGK จากัวฟาร์มด้วยนะครับ มื้อนี้กันเนี่ยครับบรรยากาศตลาดนัดนะครับ ถ้าผู้ใดมาซื้อมาก็มาได้เลยครับตลาดนัดอยู่ อยู่ออกจากอำเภอบ้าเอ่อตำบลบ้านลาดนะครับ ออกจากบ้านลาดประมาณประมาณสิบโลเนี่ยนะครับ ออกจากบ้านลาดมาทางคอนสวรรค์ประมาณสิบโลนะครับถ้ามาจากคอนสวรรค์ก็ มาทางบ้านลาดนะครับประมาณสิบโลคือกันนะครับอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับผม เอ่อบ้านลาดกับเอ่ออำเภอคอนสวรรค์นะครับ เอ่อถ้าผู้ใดมาทางใดไกลก็มาได้ครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับก็เป็นธรรมะซื้ออยู่ครับผมเพราะว่างัวลงรถนะครับงัวลงรถงัวงามก็หลายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง JGK จากัวฟาร์มด้วยนะครับ อืม ผมก็บ่รู้ว่าเอ้ยตัวนี้ตัวร้ายนี่ตัวร้ายนี่ ตัวร้ายนี่เพิ่นฮ้องไว้หกหมื่นครับหกหมื่นกว่า หกหมื่นน้อยๆหกหมื่นกว่านี่แหละครับเพิ่นฮ้องครับเนี่ยตัวร้ายหัวโล้นนะครับ ยังบ่ทันได้ผสมมานะครับผมยังบ่ทันได้ผสมมา ตัวใดอีกวะ บ่ครับบ่บ่บ่ได้บ่เห็นเจ้าของไหมครับบ่รู้ว่าเจ้าของมันเพิ่นย่างไปไสก็เลยบ่รู้ว่าจะไปถามราคากับไผ <laughs> ก็ขออภัยพี่น้องเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวทำได้ไม้กันสั่นมามื้อใดก็กำลังสั่งมาอยู่ครับ ถ้าได้กันสั่นมาแล้วเดี๋ยวสิย่างถามราคาให้ครับอาทิตย์หน้าเพราะว่าเวลาย่างมันจั่งบ่สั่นนะครับผม หัวโล้นนี่งามอยู่ครับพี่น้อง หกหมื่นกว่าว่าซั่นครับราคาก็คุยได้อยู่ครับทางว่าตลาดนัดนะครับ นี่ครับ งามอยู่ครับพี่น้อง ตัวผู้พุ่นละงามสุดแล้วพี่น้อง
ปีนั้นก็ไปหนักไปซื้อหัว
นะครับ
แซ่บดีดังๆ ซื้อแสนเท่าไหร่ว่าแสน
เนี่ยครับ
หมื่นห้าพัน
หกหมื่นกว่าอ้วนตันดีทำบ่หลายนี่แจ่มเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
คนโกนี่ด้วยงวดนั้นเนาะ
แม่นั่นก็ แม่นี่ก็หกหมื่นกว่าว่าซั่นครับผสม ซี วาย ไว้แล้วว่าซั่นครับ ส่วนพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้งามอยู่ครับสี่หมื่นห้ามั้งครับเพิ่นว่า สี่หมื่นห้านะครับเนี่ยครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็งามอยู่นะครับโอเคอยู่นะ แดงดีแล้วก็ลำตัวก็โอเคนะครับไปถือกอาหารนี่เป็นงัวที่ให้โครงสร้างใหญ่นะครับตัวผู้ตัวนี้ครับ โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามในช่อง JGK จากัวฟาร์มนะครับมื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ เดี๋ยวถ้ามีงามๆอีกเดี๋ยวจะ ถ้ามันมีงามมาอีกเดี๋ยวจะถ่ายลงให้เบิ่งครับผมมื้อนี้ก็สวัสดีครับ